ถอนกกขมิ้นให้ซุ่มบ่จำเป็นจะไปปลูก
นี่มูนี่แล้วก็สนุก
ขมิ้นน้อย
ต้น
ขมิ้นน้อย
นี่ มันกำลังเอาขึ้นรถอยู่
เปิดไปเลยอย่าด้านเดียว
ฮะ
เปิดแปลนเลย
เปิดแล้วพี่แปลนเบิดเลยแหละหอทางผู้
บ้านเลยเกะกะ
บ่ได้ประโยชน์เลยบ่ได้ไม้อยู่นี่บ่มี
ฮะ
นี่กกดูกกอยู่
ตอนนั้นเลยหมอนั่น
นี่สิเอาลงบ่กกดู
เฮาให้วัดล่ะดิ
กกดูใหญ่
เฮาให้วัดล่ะ เฮา
จงไว้กกดู
เฮาว่าเฮาให้วัดแล้ว
ให้คู่มา
จะพูดแต่ที่นี่เลย
<laughs> มาพี่มาพี่
ตู้ศิลา
หมอ
ทำไมร้อยเลยบอก หน้าด้วยก็เปิดหลายต้น
ทงเจ้าสามีบ่หรือใหญ่กว่านี้
ใช่
ต้นน่ะ
ล่างนะ
เออ
ดูนะ
เออ
โอ้แต่ต้น
สามนี่วะ
มันแก่นอะไร
ได้บ่
ทำเงาแล้วบอกได้กับฮอด
ได้บ่สามนี่
ได้เอาไปเฮ็ดพื้นมันได้
อันนี้ไว้ก่อน
บ่ได้
จ
บ่มี
กสะก่อน จกสะแล้วจากฮอนลงมาย่นสะขันมันอันนี้
ไป
ไว้อย่าไปนอน
ยกอยู่
ฮะ
ที่ไม้ออกให้มันหมดก่อน
ห้ามย้อนลงเดี๋ยวที่
<laughs>
ใช้แดนทั้งนี้หอดใส่แดน
แดนทางนี้บ่
อันดับแรกก็คือเคลียร์ไม้ออกให้หมดก่อน
เออ
บ่แดนทั้งนี้หอดใส่แดน
โอ้ยก็สิบ่แม่นต้นไม้สูงๆนี่บ่พี่ อุ้มนี่บ่
แต่ว่าต้นไม้สูงๆไหมว่าต้น อันนี้ มันไปนั่นนี่บอก
เออ
ทั้งพุ่นเดี๋ยวทั้งอีเก๋ว่าอันทั้งว่ากันว่าทั้งหน้า
นี่มองเจลาไหนก็หมอกิ้วแล้วนั่น
นี่บอก
ทางใต้เออนั่นน่ะล่ะ
ว่าแล้วบนนี้ว่ากัน
บ่แล้วทางไหนหมอกิ้วต้องเฮ็ดทางนั้น
อันมองฝังนั่นบ่นี่
เออนั่นล่ะหลักพุ่นเสาพุ่น
เอาเลย
มันมีเสาหนึ่งใต้
ข้าย่างอยู่
นี่ต้นผาดามนี่เก็บไว้ หมากม่วงนี่ก็สงสัยสิเอาลงอยู่ ถ้าว่ามัน
มันบอกพ่อให้
ฮะ
มันบอกพ่อเนี่ยพ่อมัน
เนี่ย
พ่อแรง
ฮะ ขึ้นมานี่แล้วพี่ขึ้นมานี่ขึ้นมา ทางใดเสาเห็นบ่
โอ้สาวฟังไว้ผม
เออนั่นน่ะ เห็นบ่ ฮะ
การ จะไปกินข้าวเที่ยงครับ
เออนี่เนี่ยอาจารย์นั่นแหละ เออ นี่ มาพี่มาพี่ มาจะไหลให้อีก
ครับ โรคนี้คงไม่
เออ มุมนี้
เป็นแค่สิเลี้ยงหมูเด้อ
ฮะ
ไก่บ้าน
ว่านี่
ฮะ
จากมุมนี้ไปมุมนั้น มุมพี่ผู้ มุมแจน่ะ
ลักมันบ่แม่นบ่เด้
และนั่นก็ลักส่วนมัน
อ่าน
จากมุมนั้นมานี่นี่เอ็ดเพียงบถมลงมาหัวนี้นะนี่
นี่
เออถมลงมาหัวนี้ แต่ตรงนี้คือสิปลูกผักเลี้ยงกบนี่ตัวนี้ เอ็ดคู่เออ ให้หมกกิ้วนี่เฮ็ดคู่นี่
พูดมานี่
เออ
แล้วมา ง่ายก็ว่าคู่กันแดน
คู่กันแดน
มาหาลักนี้
หลักนี้ไปหัน หลักนี้ไปหัน นี่ หลักนี้ไปหัน แล้วจากมุมนั้นมานี่ตัดให้มันเป็นอัน แต่ตัวนี้คือสิเป็นปลูกผัก สะแงงปลูกผักอย่าง เลี้ยงกบ เฮ็ดคืนไปที่เลี้ยงกบ แต่ทั้งเทิงนี่ก็จะปลูกข่าตะไคร้ปนกงต้นกล้วย
เออเศรษฐกิจ เจาะเข้าไปอีกเด้อครับมุมมัน
เออมันแล้วแต่สถานการณ์เบิ่งอากาศ
เออเจาะเข้าไปอีกจักหน้อยเหลือ
เออ แต่ว่าจากต้นนี้ไปพุ่น ไปไอ้พุ่นไปทางพุ่น น่ะเป็น จากพุ่นน่ะเป็น ปลูกผ่าตะไคร้ต้นกงต้นกล้วยอย่างว่าไป สิอยู่ตรงนี้เหรอพี่เอ้ย
ตะไคร้พอดีได้ก็กำลังต้นลงมาจากมาที่ตาย
เออ
มันก็ไป
โกลาก้าว่าประมาณ ปลายเดือนมีนาไอ้เมษา
ข้ากันกลับมาคือเก่า ข้ากันที่แดดช่วง
นี่แหละ
ปลูกไว้ซะก่อนระดับแรก
พี่เอ้ย เสียตามนี้
เพราะว่าเขาเฮ็ดแล้วต้องมาปลูกไว้ซะก่อนระดับแรก
นี่แหละจากนั้นมุมนั้นมานี่นี่ อันนี้ถมนี่ตัวนี้
เออ
เห็นปะล่ะ แต่นั่นก็ไอ้คู่คือกันแต่ว่า ประมาณนั้นนะพี่ แล้วโครงการมันมีมาอีกจังคันบ่เอากับที่ถมหมดเต็ม แล้วแต่โครงการมันสิมา แต่ตอนนี้เอาสนี่ซะก่อน
บ่ได้ว่าเพิ่นมันกันเว้าก็ที่เอาแบบเศรษฐกิจยังแค่ คือหัวหน้าว่าแล้วครบไปเลี้ยงได้เลย
แต่ตรงนี้
ว่า
ให้แม่โคจกไปตั้งไว้อยู่แดน
เออ
นี่
ไปที่รถนี่ก็ไปให้กันแดงเจ้า
ฮะ
บ่เป็น
หมดแล้วตั้งไว้ซื่อๆนี่แล้ว
ตกแล้วก็
ฮะ
มันสิตายเอง
แม่นบ่พี่
มาอีหลี โอ้มัน
อันนี้เอาไว้นี่พี่นี่เอาไว้นี่
โอ้ยยังตัวล่างมีประโยชน์
บ่นี่นี่นี่
ไหน
นี่ นี่ นี่
โอ้อันนี้
เออ
อันต้นอันเน่าเหม็นอันนี้
ไม่ต้นผาดามนี่
ฮะ
มันเป็นต้นไข่เน่าด้วยนี่
แม่นบ่
โมแม่นยังไงนะนี่ผู้ใดมาตัดของค่อยนี่
เอ้ยบ่ของนา มันเน่าเหม็นแล้วนี่ครับฮะ
นี่ บ่ ต้นผาดาม
ดามจังเลย ว่าเราก็เจอกันเนา
ให้กินหญ้า ไอ้ซื้อเหนียวติ๊กๆ นั่นแหละ เอาไปตามผ้านั่นน่ะ นี่ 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 จุ่มนี่ก็เอาไว้นี่ ตารางนี่ก็
เข้าวัดจะเป็นหยัง
เอา กะซุมเข้าวัดได้ก็เข้าไว้ ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวกอง พอจีนนะ
โอ้ย
ผาดามเพิ่นเว้า
อันนี้
เดี๋ยวเขาจะมา
ต้นผาดามเพิ่นเว้า เจ้ากองเขาต้นไข่เน่า
ไข่เน่า
บ่แม่นจังได๋ ยำเบิ่งกว่าไปติดโบสถ์
ดอกมันหอม
ก็หอมมันละ มันบ่ได้เหม็นคือดอก
ลองเบิ่งนี่ เอา
คือว่าไข่เน่า
โอ้ มันก็ไข่เน่า เจ้าดอกมันหอม
สู้กันโลดหมู่เจ้า
ซ้ำถุงก่อนเนาะ
มันบ่คือต้นอัน
อันซ้ำถุงอยู่ โอเคแล้วจะปูได้
ดอกมันเหม็นต้นหยังก็เสีย
ปูเลยก็อาจสิตายเลย
ต้นไข่เน่า
บ่แม่นนั่นน่ะ ไข่เน่า
ต้นไอ้นั่น
ตีนเป็ด
ต้นตีนเป็ด
เออ นั่นแหละ อันนี้โอ้ย
นี่ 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 สี่ต้นเนี่ย เก็บไว้นี่
เก็บบ่ได้แล้ว
ฮะ
ถ้าตัวเสียซ่ามันต้องเอาตัวนี้ลงไปเป็นคู่ ตัวเสียซ่าใหญ่
ฮะ บ่ต้องการใหญ่ ขอแต่ให้น้ำเพียงพอบ่
บ่ บ่พอเด้อ คันถ้าบ่ใหญ่ มันต้องได้จกเอาที่
ขนาดซ่าสำนี้กันยังเหลือสำนี้แล้ว
ฮะ ว่าเฮาเลิกได้หมอ เอาเลิกกว่านี้อีก
เลิกก็ตาม เลิกก็ทางข้างไปดู
นั่น
ไหลลงไปเบิ่งไปซะเฮา
เฮาต้องการคือความลึกให้มันได้น้ำนี่เด้อ ในนี่หั่น ต้นนี้ล่างนี่กะ เอาได้ บริจาค นี่หมอ เฮ้ย พี่หมอ ต้นดู่ ต้นดู่ เฮ้ย พี่ต้นดู่ต้นหนึ่งนี่ ไปเอาหยังนี่นี่ ฮะ เอาไหน ฮะ
น้ำแม่นบ่ แล้วตัวสิจกสระน้ำแม่นบ่ คันตัวสิจกสระน้ำ ตัวสิเอ็ดเถียงอยู่หว่างใด ตัวกะไว้เลย
นี่แหละ นี่แหละ นี่ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ ตัวบ่ต้องจกตรงนี้
เออ บ่จกนี่
ออกไปเลย ข้างนี่ สองข้าง บ่ ตัวจก
เฮ็ดเกาะกลางถนนบ่ เกาะกลางเลยบ่
เกาะกลางคือโตบ่ต้องไปพุกยื่นออกไป แล้วก็โตก็อยู่ในดินธรรมดาปกติ แต่ให้อยู่ในกลางน้ำ โตเฮ็ดสระแต่งออกไปเลย โตสิเอาฮอดไส แล้วโตสิเอาไว้จักเม็ด ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ได้ 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร อิหยัง เอา 5 เมตรไว้ก่อน 4 เมตรไว้ก่อน
เอานี่แม่นบ่
เออ แล้วโตมันสิอยู่ในกลางสระโดยอัตโนมัติของมันอันนี้ โตบ่ต้องไปเตะไปแต่งอิหยังมาก ดีกว่าโตสิเขาเป็นสระแล้วโตจังมา
เฮ็ดน้ำใหม่เนาะ คือเอาตัวนี้เข้ามาโลดเนาะ ไปดนบ่นี่ ซั่นเฮาสิได้ออกไปสามแยกก่อนนี่ เข้าใจ เฮาสิออกไปสามแยกก่อน ไปหาเตรียมของก่อน แนวอยู่แนวกิน
เอ้า อันโทรหา
ไผ มาแล้วเนี่ย กดรถมา มาเอาเลยก่อน
แต่งงานกับเขา
เอามานำอยู่บ่
เพราะมันเอาจงไว้อยู่แล้ว อันนี้ก็จงไว้ เอาถุงมามัดไว้ เอาไว้ เขาก็เฮ็ดกับงานสบาย ปลูกไม้ติ้วไม้หยังก็จง บ่จงก็ลงไปโลด ตัวนั้นเอาลงเลยนะ ถ้าสิเอานะ คันบ่เอาลงมันก็สิบ่ได้ มันทักจังได๋ก็ถูก คันบ่เอาก็เอาลงคือเก่า ไม่เอาล่างนี่ จงไว้ ฟังแต่ชื่อมันก็ เฮาก็ฮู้อยู่ แม่นบ่ล่ะ
ไป เฮ้ย นี่พ่อ ไป